คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับหนูนำโชคสายปั่นนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เรามีทุนมาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมเราก็จะมาเล่นเกมนี้นะครับผม ก็เป็นเกมใหม่ของค่าย Joker นะครับผมก็มาได้สักพักแล้วนะครับผมแต่ผมเพิ่งเล่นนะครับผม วันนี้เราก็จะมาซื้อฟรีสปินนะครับใน bet สองบาทนะครับผม ก็จะ re spin อีกครั้งนะครับ ก็ลองดูนะครับผมก็ปกติผมไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเกมนี้เห็นเพื่อนๆเขาซื้อแล้วเขาแตกกันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม เฮ้ยวายมาครับหนึ่งตัว วายตัวที่สองมาหน่อย มา ไอ้โอ้โหมาทุกคนแต่ว่าไปอยู่แถวหลังนะครับผม อ่าแตกมาเป็น big win ไปนะครับผม สี่สิบแปดบาทนะครับผม เฮ้ยหมู mega win เลยนะครับรอบนี้ใช้ไปเท่าไหร่ทุกคน โอ้โหดู แปดร้อยเจ็ดสิบบาทเลยนะครับผม รอบนี้โอ้โหเป็นแค่ big win นะครับผมเข้าตัวไม่สวยนะครับผม โห เฮ้ยโอ้โห แปดร้อยเก้าสิบแปดบาททุกคน bet สองบาทนะครับผม เฮ้ย โหตอนนี้เงินเราจากทุนหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้มาเก้าร้อยสามสิบเจ็ดบาทแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดเลยทุกคน เฮ้ย เอาไงต่อปะ เออเราซื้ออยู่ที่หกสิบสองบาทนะครับผม อืมไป ดูอีกรอบนึงนะครับผม แต่ปกตินี่เห็นเขาบอกว่ามันมาแค่รอบเดียวนะครับผม อ่าลองดูเผื่อมาอีกนะครับ ก็ได้หก free spin เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เพิ่มเลย อ้าววายมาสวยเลยครับผม มาอีกหรือเปล่า โอ้ย วายมาอีกมาอีกมาอีก โอ้โห ไม่มีช็อต big win เลยนะครับผมถ้าวายไม่มานี่ก็คือ ได้ยากมากเลยนะครับผม มา โอ้โห รอบสุดท้ายครับผม อือหือบายไม่ยอมลงเลยครับผม โอ้โห รอบนี้ได้แค่สิบหกบาทนะครับผม ก็ขาดทุนไปนะครับ เอาไงต่อดีเรา อ่ะ เดี๋ยวซื้อให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ถ้ารอบนี้จะได้หรือเสียก็พอนะครับผม อ่า รีสปินได้เพิ่มหรือเปล่า อือหือ ไม่ยอมลงนะครับผม ไปหกรอบเหมือนเดิมนะครับผม มาหน่อย อือหือ วาย เฮ้ย สามรอบผ่านไป วายไม่ลงเลยนะครับผม อือหือ ก็คงจริงเหมือนที่เขาบอกนะครับผมว่า ถ้ามันแตกมันจะแตกแค่รอบเดียวนะครับผม ถ้าแตกแล้วเราก็สามารถหนีได้เลยนะครับผม โอเค โอ้โห ยิ่งหนักเลยทุกคน ทอนมาสองบาท งั้นก็ไม่ไปต่อนะครับผม เราก็ได้กำไรมาเยอะเลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ